สวัสดีค่ะ พวกเราน้ำท่วมช่อง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ขอเล่าหน่อย นะ
EP แรกเราจะมาเล่าเรื่องอะไรคะ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ เป็นแบบที่เขาปล่อยออกมา ชื่อว่า Last Twilight in Phuket ซึ่งบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าคือจะปล่อยซีรีส์อยู่แล้วอะเราก็ปล่อยอันนี้ออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามีหนึ่งในนี้ เขาไม่เคยดู เขาไม่เคยดู เขาไม่เคยดู
ใช่
เขาอยู่บ้านนอก
ใครเอ่ย
เราเอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าคนไม่เคยดูซีซั่นหนึ่งอะ
จะรู้เรื่องหรือเปล่า
จะรู้เรื่องไหมเรามาดูกัน ตอนนี้ไป เริ่ม เกากิน กินเลย
ยัง
อันนี้คือเล่า
แปลว่าเขานอนด้วยกันเหรอ
เฮ้ย อันนี้คือเขาคบกันแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
สาเหตุของการไม่ดูภาคหนึ่งนะฮะ
ยังไม่รู้อะไรเลย
แสงสุดท้ายที่ภูเก็ตของกูอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียน
อ้าว คือหมายถึงว่า EP ที่แล้ว คือจบว่าเขาจะไปไหนอะ
เขาต้องไปเรียนต่อ
เขาจะไปเรียนต่อกรุงเทพเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือแสงสุดท้าย
เขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศ
กรุงเทพ
ไม่ได้ดูจริง
ทุกคนนี่คือไม่ได้ดูจริง ก็คือเขาอ่ะจะไปเรียนต่อกรุงเทพ วันนี้คือวันสุดท้ายของภูเก็ต ที่เขาจะต้องอยู่ด้วยกันเขาก็เลยบอกว่าแสงสุดท้ายของภูเก็ต
Last Twilight in Phuket
Yeah
พวกมึงอ่ะ
คุยเธอ
ไม่ยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกูเชอะ
ทำไมต้องอ้อนเบอร์นี้ทำไมต้องอ้อนเบอร์นี้ก่อน
ความอลังการนี้
อุ้ย
เป็นสาวเป็นแซ่
ทำไมเขาต้องอ้อนกันเบอร์
เกินไปมาก
อยากอยู่บ้านนานๆนี่นา
โอ๊ยโอ๊ย อยากหอมจริงอ่ะ โอ๊ย
ก็หอมจริงนะ
ทำไมมันดู
หอมจริง
ทำไมมันดูเลียวจังวะ
มึงดูดิ มึงดูสายตาดิ
เออจริง
โอ๊ยโอ๊ย
มากับโกไม่อยู่บ้านพอดี เดี๋ยวทำหมีให้กิน
อ๋อ นี่แหละ
ทำไมอะ
ก็คือบ้านเขาขายมีฮกเกี้ยน
เออ รู้จัก
มีฮกเกี้ยนคือของประจำชาติของประจำชาติของประจำชาติ
ประจำจังหวัด
จังหวัดภูเก็ต
ไม่แล้วทำไมต้องมาจันขนาดเนี้ย
คือตอนแรกที่บอกว่าม้ากับโกไม่อยู่บ้านพอดีไปพังงา ในหัวเรามันไม่ได้คิดดีไงเรามันไม่ใช่คนดีไงทุกคนคือพอบอกว่าไม่อยู่บ้าน
โอเคโอเคโอเคต่อเลยไหม
จ้า
นี่บ้านเขา
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ
ใช่
เอาจริง
บ้านสวยเนาะ
กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติที่เราทำอะ
เธอมุมกล้องคือดี
เขาอยู่ด้วยกันแล้วคือแบบ
จริงแล้วความละมุน
ตอนคิดถึงบ้านมาก
อวนมาก
แสงเธอดูความละมุนแสงคือแบบ
อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
ดูความยุ่งของผัว
แต่เกลียดความยุ่งของหัว
เออเรียวมาก
ยุ่งขนาดนี้
อืม
ยังหน้าตาดีขนาดนี้เนาะ
กินหญิงหญิง
อันนี้เขาเป็น rare item in Phuket ปะเนี่ย
มันรออะไรอะ
Queen of Phuket
ไป เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
อื
ทำไม
อุ้ย
ม โอ้ยแล้วคู่สีคือชุด
เออ
ได้
สลับกันนะจ๊ะ
เออ คิดแล้วนะเนี่ยยังไงดาดาวก็คิดแล้วแหละ เขาทำ
ไม่เธอแต่ว่ามันก็คิดมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วปะ
ก็ใช่แต่ประเด็นคือถ้าสมมติว่าซีซั่น2นะเราทำเศร้านะ นับดู ไม่ใช่แค่นี้แน่พูดเลย ต่อ
โอเค
ลุยหน่อย
ความอยากรอใด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย อ๋อนักชอบถ่ายรูปเนาะ
เออ
อ๋อโอ้โห
เสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูก็ดูไม่ออกสิ
ๆคิดดีบ่ได้เลย
ห่วงแล้วห่วงแล้วหนึ่ง
โอ้
นั่นแหละก็ให้มึงดูไง
โอ้ย
โอ้ย นี่อ๋อยังมีวิชาอ๋อยังมีวิชา
ชอบแสงจังเลยอ่ะนี่รู้สึกว่าคู่สีมันแบบเหลืองอ่ะ ตอนเนี้ย
มันดู
เออ
เออมันดู
อุ่น
เออดี
มันอบอุ่น
มันดู ไม่ไม่ด้วยความที่ว่ามันดูอบอุ่นแล้วมันทำให้สื่อถึงแบบว่าเป็นความหลังไหมเธอ
เออมันดูเป็นความ
มันรู้สึกแบบนั้นมันฟุ้งมาก
มันเป็น เออเออมันเป็นแบบฟุ้งๆมันเป็นแบบระลึกถึงความหลังอะเธอ
เออ
เกตตอนนี้มันดูฟุ้งอ่ะ
เออ
ไง
แป๊บ
เสื้อน่ารัก
ทุกคนเซอร์ไพรส์มาก
เกิดอะไรขึ้น
โทรศัพท์ลั่น แล้วลั่นเพลงอะไรกีดกัน
กีดกัน ลางดีหรือลางไม่ดี
เธอกีดกัน เราดูต่อ
อ่ะต่อ
กูช็อก
ที่เลือกลายนานมากเลยนะ
อุ๊ย
เอ้ย
น่ารักมาก
เออ
อวยแฟนแล้วหนึ่ง
แสดงว่าเสื้อต้องมีอะไร
พี่ทีต้องให้รางวัลหน่อยแหละ
ในเสื้อมีดอกชบา
ใช่เหรอรู้ได้ไง
ใช่คือลองสังเกตดีๆนี่คือมองอ่ะเสื้อบิวกิ้นน่ะน่าจะชัดกว่าเสื้อพีพี
อืมอืม
คือดอกชบาจริงๆความหมายมันบอดีเด้อ
อ่า
อืม
เออซึ่งนี่กลัวว่ามันมีความซ่อนคือเมื่อก่อนใช่ไหมคนที่แบบผู้หญิงอ่ะที่เขามีแบบหลายสามีอ่ะ
ยังไงอะ เออ เออ เออ
อ่
อ่ะฮะ
เออเขาจะจับโกนหัว
า
อ่าฮะ
แล้วทัดดอกชบาให้เดินไปตามหัวเมืองเพื่อเป็นการประจาน นี่ก็เลยกลัวว่าเรื่องเนี้ยแม่งแบบดอกชบามันเด่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วเนี่ยก็คิดตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อ๋อ เออแต่แบบเออแต่ดอกชบาเด่นเออ
แต่นี่ก็เลยกลัวว่าเฮ้ยไม่หรอกมึงดาดาวเขา
คอน
ใส่เฉยๆแหละเออแต่ว่ากลัว
พร็อพร็อพ
แต่
ว่
พร็อพ
เออ
าถ้าสมมติว่าเขาเล่นกับประเด็นดอกชบาอันนี้หมายถึงว่าถ้ามันเป็น symbolic ที่ซ่อนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นี่กลัวว่าความรักครั้งนี้มันจะค่อนข้างไม่ work ว่ะ อย่านะมึง กูพูดแล้ว
ไปต่อ
มาใกล้ๆ ทำไมอ่ะ
มึงดูแสงดูสี
เก่งเนาะทำแสง
ไม่ใคร
โอ๊ย
ใครนี่
โอ๊ย
โอ้โห
โคตรจริงอ่ะเนี่ยโคตรจริงอ่ะ
ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำ
โคตรจริงอ่ะ
นะต้องเตะนะ
เต้าเตะ
กูอยากมีเต้าเตะบ้างอ่ะ
เอา
กูอยากอ้อนแบบนี้บ้าง
เฮ้ยมีการ
เย้เย้เย้ ดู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 
เขินอ่ะ
โอ้โห มึงเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยว
กูขอจูนก่อน การไม่หอมแก้มแต่หอมซอกคอ
แต่เขิน
งง
ภาพตัดมาถ้าเป็นกูไปแล้วจ้า ไม่ได้
ไม่เธอแต่ว่าฉากเนี้ยพีพีแบบโคตร sex appeal สูง
เออนางมีความ ในคลิปเนี้ยนางมีความ sex appeal ตั้งแต่เปิดมาตอนแรกตอนนอนแล้ว
แบบ
นี่รู้สึกว่าแบบ
โอ๊ย
ดาวภูเก็ตเลยดาวภูเก็ตเออดาวภูเก็ต
ไหนบอกว่าอยากทำอะไรพิเศษ
เอ้ย
อ่อนแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เบอร์นี้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
แต่เนี้ยแต่นี่รู้สึกว่าฉากเนี้ยเป็นบิวกิ้นพีพีจริงๆอ่ะไม่ใช่
เออ นี่ก็รู้สึกอย่างนั้น
วันนี้ต้องทำด้วย
เออเอา
เอา
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ บอกแล้วทำอะไร
อันนี้คือฉากในศาลเจ้าซีซั่นแรกเนาะ
ใช่
เซียมซี ตีแดงเข้ามาเพิ่มขึ้น
เชี่ย เลขเดียวกันเลยอ่ะสิ่งใดเคยชื่นกลับจางหาย
เอา เอาแล้ว ลาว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 
เรื่องความรักเขาก็ บอกว่าโอเคอยู่นะ
มึงมันรู้สึกแปลกๆกับมุมภาพอะ
เออ
แต่ว่าเขาไม่ตั้งใจหรือเปล่า นี่มีความรู้สึกว่าแบบมันเป็น อุ๊ยจะร้องไห้แล้วอะ
อะไร
คือต้องเกริ่นก่อนว่านี่เรียนละครมาเนาะเราก็จะรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยเหมือนเขาซ่อนอะไรไว้ในเนี้ยอย่างมุมเนี้ยนี่คือสะพายนะพอดูไปเรารู้สึกว่า เมื่อกี้ที่บอกว่าสีส้มใช่ไหมมันถึงแสดงถึงความอบอุ่นแสดงถึงความนู่นนั่นนี่แล้วความฟุ้งมันคือเหมือนความทรงจำเหมือนความฝันแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่าฉากเนี้ยมันเหมือนขังความรู้สึกเก่าๆเก็บไว้
เหมือนเป็นกล่องใส่เก็บตักไว้
อีเหี้ยแล้วถ้าสมมติมันทำอย่างนั้นจริงๆเจอกู
แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้ว
คืออะไร
มันคือที่เรียนภาษาจีน
อ๋อ
ของภาคแรก
นี่ไง
คนไม่ดูก็จะอย่างนี้
คนไม่ดูก็จะติดหน่อย
งงๆหน่อย
อ๋อนี่หาดที่มันมาด้วยกัน
ที่มันเคยมาด้วยกัน
เนี่ยทุกความสนใจ
เธอถ้าเกิดอย่างนี้แสดงว่าความรู้สึกไอสถานที่เก่าๆที่นางเคยไปก็คือถูกปิด
หมดเลย
ปิด
ใช่
ปิด
เข้าใจยัง
มันเหมือนกำลังเราว่าทุกอย่างมันกำลังจะโดน
เปลี่ยน
เปลี่ยนปิดปิดปิด
นี่ภาวนาอย่างหนึ่งว่า ขอให้เขาไม่เล่นกับความรู้สึกของพวกเราอะเช่นแบบการปล่อยออกมาแล้วมีความสุขมากแล้วสุดท้ายแบบคือซีซั่น1กูพริมมากนะกูถึงขั้นแบบถ้ามาซีซั่น2แล้วเบอร์นี้ก็น่าคิดอะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันเหมือนหินอะเหมือนที่องุ่นบอกว่าทุกอย่างที่เคยเป็นความทรงจำอะปิดเปลี่ยนตอนเนี้ยทุกอย่างมันกำลังปิดและเปลี่ยนไปอะ
เออ
เฮ้ยตอนเนี้ย
ขนลุก
แค่ดูแค่นี้ยังรู้สึกเลยอะ
ประเด็นหน้าเขาไป
แล้วดูหน้าพีพีคือไปแล้วอะ
ไปมาก
ในหาดเหรอชื่อหาดฉันอยากเป็นเด็กขายเสื้อ
ไปเล่นน้ำกันเร็วเร็ว
นาง open มากขึ้นเนาะจากซีซั่นแรก
เออ
มีบ้างมีกันยัง
ข่าวมาก
มันเกินไปมาก
ตาคิงแล้วหนึ่ง
เออ
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ตาอ้วนตาอ้วนอยากเขี่ยพุง
แต่ยังเสียดายเลยอ่ะเราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอ่ะ
ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย มันทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว
เฮ้ย
หาดก็ปิด หาดก็ปิด คุณกลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้รูดออกมา
อุ้ย
บอดีเลยเนี่ย
ใจไม่ดีเลยอ่ะคำพูดเมื่อกี้
โบราณเขาไม่ให้ทักเด้อบิวกิน
จริง
แล้วดูหน้าเราดูหน้าพีพี
แต่พีพีตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วมันเป็นคนแบบเก็บความรู้สึกอะ
เออ
เก็บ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 คือมันไม่พูดสังเกตป่ะเวลามันมีอะไรมันก็จะไม่พูดไม่อย่างบิวกินอะทำไมมึงไม่พูดออกมาวะทำไมมึง blah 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 สุดท้ายพีพีมันเก็บอะ
เออ
นี่ก็ความรู้สึกว่าพีพีกำลังเก็บความรู้สึกอยู่เพราะว่ามันเจอมาแต่ละอย่าง
แต่เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเขาคือโอเอ๋วกับ
sorry เพราะว่าพอเปิดตัวมาหวานเราก็ลืมไปแล้วอะ
เรานึกว่าแบบชีวิตจริงอะเนาะ
แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยนี่มันโอเอ๋วหรือว่าพีพีวะอะโคตรจะเรียวเลย
เริ่มตั้งแต่ EP แรกเลยเพราะว่าบางมาครึ่งทางแล้ว
มึงเขานั่งทำไมคนเดียวอ่ะ
เขาก็นั่งคนเดียวเหมือนกัน
คน
แต่คนอื่นแต่คนอื่นเขามาเป็นคู่
กัน เออนี่ว่าตั้งใจนะไอ้คู่อะดูมีหลายเพศด้วย
ไกลๆตรงนั้นมีหมา
นี่มีผู้หญิงอยู่ด้วย
เออ เขาขายเสือ
ก็ดูหลากหลายอยู่นะ
เขาขายเสือป่ะเขาอยากขายเสือ
มึงจะไปขายทำไม
ก็ได้เจอเขา ตอนให้หอมแก้มอาย
เอาสกลางหาดเลย ง่ายๆแต่ได้ใจความนะจ๊ะ
ดูสายตาเขาดี แบบ
บิวกินจะกินแล้วอ่ะ
เออก็จะบอกบิวกินเหมือนจะกิน
จะกินอ่ะ
แล้วพี่พีพอให้กินอ่ะๆแล้วดูก่อนโอ้แน่น
หิวแล้วหิวแล้วจริง
แต่หน้าเขาดูเครียด
มาสุดท้ายแล้วไง
ๆหน้าดูแบบไม่มีความสุขเลย
เนี่ย
ใช่ว่าเนี้ย
อันนี้คืออะไร
ใช่ว่าเนี้ย symbolic
ใช่
คือเหมือนประมาณว่า
ได้เลย
feel ประมาณแบบ
ความดังกำลังเคืบ
มันกำลังจะเข้ามาแล้วอะ is coming ปัญหาทุกอย่างมันถาโถมเหมือนคลื่นที่ซัดเราอย่างเงี้ยนี่รู้สึกนะเดี๋ยวนะ
มีปัญหา
blue ด้วยอะสีน้ำเงิน
เบะแล้ว
เบะแหละ
เบะแล้วอะ
โอ้ย
โอ้ย
มันคือความเศร้าของการแบบแยก
จากลา
แยกจากลาแยกกันจากกันอุ้ยดูความแนบ
ไม่มีช่องว่างเลยนะขนาดไม่มีช่องแล้วนะมดยังเข้าไม่ได้แล้วนะ
เขาเศร้าอยู่ปะ
เราเศร้าด้วยแต่ว่าก็คือ
เขาแนบกันยันหัวเข่าอ่ะ
ฟินแล้วฟิน
แต่ว่าคู่นี้ไม่มีช่องว่างให้ใครแทรกไง
ว้ายคม
อุ้ยเธอเห็นอะไรปะเธอเห็นเลขทะเบียนปะ
เธอ
เธอเห็นเลขทะเบียนปะ
พอ
520คืออะไรมันคือวันวาเลนไทน์ของคนจีน แล้วนางลงวันพฤหัสปะใช่ปะแล้ววันพฤหัสมันคือวันบอกรักของคนจีนปะ
ใช่
เออ520
แต่520มีพอออเดอร์ซึ่งแปลว่าไม่เอา
ขนลุก
ให้กูฟินบ่ได้หรอ
กูน้ำตาจะไหลแล้วนะอีโน่
เตรียมรัง
เสียงเพลงนี้อีกแล้ว
โอ้ย
เสียงเพลงนี้แล้วบิวแบบแปลก
เราจะไปแล้วนะ
โอ้ยจริงๆพระอาทิตย์มันแปลว่าความหวังได้ด้วยนะ
แต่ในพระอาทิตย์ตกไงมันไม่ใช่
ก็แปลว่าอะไรอ่ะพระอาทิตย์กำลังจะไปแล้วนะ
หมดหวังปากตัวเองเลย
โอ้ย
นี่บอกรักเราหนึ่ง
เออ
มึง
ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงเนี่ย
ไม่เคยบอกรักหรอ
อืม
แล้วกู
ไม่เคยพูดเลย
สักครั้งเลย
เออเห็นปะ
ชีวิตจริงเขาจะบอกกันปะวะ
กูก็รักมึงเหมือนกัน
โอ้ยโอโม
ดูกินจะลองแล้วน่ะ
ดูสายตาดูความน้ำตาคอ
กินคือแบบ
เราต้องเรียกว่าเตะปะวะ
ๆอิ่มอ่ะอิ่มเอม
ดูรอยยิ้ม
เจอแววตานางเศร้ามากอ่ะ
น้ำตานางขึ้นแล้วโอ้ยเนี่ยดูดิเห็นปะ
ไม่ได้เอาความรู้สึกจริงมาปะวะ
เฮ้ยหาทำยังไงนาดาวก็คือมูดดีมากๆนะ
ฉันชอบนะอันนี้ได้ปะคือแบบเริ่มฉายแบบภาพ
ความทรงจ
ความทรงจำแล้วอะ
ำคือจริงๆอ่ะเอาจริงๆเขาก็เหมือนจะเกิดมาตั้งแต่ชื่อแล้วปะว่ามันก็คือแบบแสงสุดท้ายของภูเก็ตอ่ะ
แต่ฉันก็ไม่ก็คือเหมือนอาจจะเป็นแค่แบบว่าต้อนรับสู่แบบชีวิตการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะตีมากไป
เรา
ตีมากไป
เราคิดมาก
เรา
บ้าอย่าคิดมากเลย
แต่กูเรียนละครมานะ
ปิดอีกแล้ว
เขาทิ้งทวนแล้ว
ว่างเปล่าผู้สีดีมากเลย
จริงความแบบ
สวยแบบ
เล่นแสงเล่นสีของนางคือดีมากจริงๆอ่ะอุ๊ย
ดูแปลกๆไหม
เธอ
รู้สึกใช่ไหม
รู้สึกอะไรกันนะ
คือนี้เว้ยเบลอย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนต้นใช่ปะว่าสีเหลืองแม่งคือสีของความหวังสีของความอบอุ่นภาพฟุ้งๆสีเหลืองเนี่ยแม่งเป็นความหมายแบบ positive อ่ะมักจะใช้กับละครที่มัน positive แต่สีฟ้าสีน้ำเงินมันคือสีของความเศร้าสีของความหม่นหมองสีของความทุกข์ทมซึ่งเหมือนเพลงบลูอะเพลงเศร้าเพลงดำดิ่งเรื่องเนี้ยแม่งกูรู้สึกว่าสีมันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆสีน้ำเงินสีฟ้ามันเริ่มทดแทนสีที่แม่งอยู่ตอนเนี้ย นี่กลัวว่ามันจะเหมือนที่คิด อย่านะ <laughs> ดูเองยังกลัวเองอ่ะ
ใครเหลืออีกแล้ว
หมดวันแล้วอะ ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ ดีไหม แล้วไปไหนต่อ ก็ ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านมึงไหม กูได้ไปส่งมึงด้วย
ส่งบ้านด้วยนะ
สุภาพบุรุษไปอีก
แฟน
อุ้ย
โคตรใหญ่เด้อ
ก็วันนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่าง
โอ้ย มึงมันไม่ติดแค่หนึ่งอย่างค่ะ มึงบอกรักเขาไปแล้วอีกหนึ่งก่อนหน้านี้
และที่ชายหาดอีกหนึ่ง
ไม่หนึ่งละสองสามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อิจฉาแหละ อยากเป็นพีพีแหละ
อยากเป็นโอเอ๋ว
อ๋อโอเค
ไป
อุ้ย
ไฟมาแล้ว
เธอ
แต่
ก่อน
เธอรู้สึกใช่ไหมว่าไฟมาแล้ว
ใช่
แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงไฟความหวังถูกปะ
ใช่
เห็นที่เขา move on ไปข้างหน้ากันปะ
เห็น
แล้วข้างหลังไฟติด มันแปลว่าทุกอย่างที่อยู่ด้านหลังอ่ะ มันคือความทรงจำ
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ ขนลุก
คือหลังจากเนี้ยมันทุกอย่างเนี่ยคือแล้วมันก็ขึ้นมาพร้อมกับ Goodbye ภูเก็ตอ่ะเราเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปหาที่ภูเก็ตแล้วอาจจะคือทิ้งภูเก็ตไว้แต่การที่เขา move ไปข้างหน้าไปหาที่ไฟที่เราบอกเมื่อกี้สีฟ้าไม่ติดแล้วนะมันเริ่มมีสีฟ้าข้างหน้าแต่ข้างหลังอ่ะไฟติดแล้วมันเป็นไฟสีที่เราเคยบอกว่าไฟสีส้มอ่ะ
เออ
ไม่หรอกมันอาจจะทิ้งความทรงจำดีๆไว้
เขาแค่
ทำไมทุกคนไม่คุย
เขาอาจจะแค่อยากแบบว่าอยากโชว์ไฟสวย
แต่ว่าอาจจะไม่อย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะ
ไฟแค่อยากจะสวย
หายใจลึกๆก่อน
ไป
ไป
ไปกันต่อ
ดูแล้วเหนื่อย
มีพระจันทร์ด้วยนะ
ไฟ
ก็ไปดูพระจันทร์ไง
จบแล้ว ตบมือ
ไม่เธอแต่ตอนที่เธอบอกว่าพอไฟมันติดใช่ปะแล้วรถมุ่งหน้าไปอ่ะมันคือมุ่งไปสู่สีฟ้าสีน้ำเงินนะ
ก็ใช่
เพราะว่าข้างหน้ามันแบบว่า
ก็ใช่ไง
ยังมืดอยู่
นี่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะในความรู้สึกนะ พระอาทิตย์กับพระจันทร์ของเขาอ่ะแม่งก็มีความหมาย แต่ว่าแบบอันนี้คือตีความแต่ซีซั่นแรกเสื้อที่นางใส่อ่ะมันมีคนนึงใส่ sunset กับมีคนนึงใส่เป็นรูปแบบพระจันทร์อะไรเงี้ย ภาษาจีนของบิวกินอ่ะมันแปลว่าพระจันทร์กับอีกคนนึงอ่ะที่แบบใส่เสื้อเขียนว่า sunset เป็นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนพระจันทร์กับพระอาทิตย์อ่ะ
มันจะไม่ได้เจอกันปะมันจะไม่ได้เจอกันปะ
ถูก มันมักจะไม่ได้ขึ้นพร้อมกันเสมออ่ะมันต้องรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปก่อนอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะมา
ไม่น่าเนี่ยที่ตอนนั้นที่บอกให้ฟังว่าที่ว่าอะไรนะที่ไม่ได้เรียน ให้ก่อน
นั่นแหละก็คือเขาไม่เสียสละเหมือนที่นี่เล่าให้ฟังแต่เขาเสียสละแต่ว่านั่นไม่ยอมไงก็คือเลยไม่ได้ไปพร้อมกัน ขอให้มันคือเราดูตัวอย่างกันมาแล้วเนาะเพราะอันนี้มันปล่อยหลังตัวอย่างภาค2นี่ก็เลยรู้สึกว่าขอให้มันเป็นแบบสิ่งที่ดีๆอ่ะขอให้เขาหลอกเราเหมือนที่คนหลอกบ่อย
ๆขอให้เขาแค่อยากทำให้ภาพสวย
เขาแบบเฮ้ย
เราคิดมากกันไปเอง
ถูกขอให้เขาออกคิดมาแล้วแถลงการว่าคุณคิดมาก
แต่นี่ว่ามันก็มีแบบ something มาตั้งแต่ซีซั่น1แล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่เพลง
เนี่ยนั่งพูดกับเพื่อนนะว่าตอนดูกีดกันว่า
เพื่อนก็คือพวกกู
นี่พูดนั่งพูดกันแล้วคือจะบอกว่าไอเพลงกีดกันน่ะสำหรับคนอื่นอ่ะไม่รู้นะว่าเขาตีความยังไงจะเป็นก็เพลงประกอบละครเพลงประกอบซีรีส์
เพราะ
แต่อีนี่เราเรียนละครอ่ะเธอ ดูดิ
มีความรู้
เราพอมันเรียนมาใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าร้อนวิชาก็เลยแบบเวลาที่เรียนหรือทำละครหรือทำอะไรสักอย่างมันต้องมุ่งหวังหรือต้องมีอะไรซ่อนอยู่มันคือศิลปะและศิลปะ มันคือศิลปะเนาะมันมักจะมีอะไรที่แบบเขาบ่งบอกอยู่ในนั้นบ่งบอกเรื่องราวอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย แล้วพอตอนดูเพลงกีดกันอะ ทั้งดอกชบาทั้งมุมกล้องทั้งความรู้สึก และเขาไม่ได้แตะตัวกันเลย
ใช่
นี่ก็เลยคิดตั้งแต่ซีซั่น1ว่า ต้องมีคนหนึ่งที่ move on ไปอาจจะจากดีจากร้ายไม่รู้
โอ้เธอ
ฉันคิดไปถึง
เธอตีขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะฉันรู้สึกว่า
เธอเขาอาจจะจากกันดีก็ได้
เขาอาจจะไม่จากเลยก็ได้
แต่ภาคนี้ชื่อว่าอะไรนะ I'm Promise อะไรนะ I Promise อะไรสักอย่าง The Moon กูสัญญากูจะรักมึงแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
มันดู
คำเนี้ย
มันดูเหมือนอีกคนหนึ่งไป
เห็นไหม
ไปไหนอะ
ไปไหน ไปเรียน
เวลาที่เราเลิกกับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันมักจะไม่บอกเอ้ยโชคดีนะมึงกูแบบนั่นนี่แบบหรือว่าแบบเธอไปใช้ชีวิตของเธอเธอแล้วโอเค แต่การที่เราบอกว่ากูสัญญานะว่ากูจะรักมึงแค่คนเดียวอ่ะ มันมักจะเป็นประโยคที่พูดกับคนที่เราไม่สามารถพูดได้แล้วอ่ะ
ใช่
คิดออกปะเช่นแบบ
มันลึกซึ้งจังวะ
นาดาวนะ มึงนาดาวนะเขาเรียกหลอกกูแบบ
กูถามจริงเวลาจะทำแบบเราซีรีส์เรื่องหนึ่งหรือละครเรื่องหนึ่งแม่งคิดกี่ตลบ
จริงๆมันเลยมีทีมเขียนบทไงมันเลยมีทีมแบบทุกอย่างที่ต้องวางแผนว่าแบบกว่าที่จะออกมาเรื่องนึงอ่ะ
ใช่ใช่
อย่างนี้เราให้ได้เพลงขึ้นมาปุ๊บมาเลยจ้ะตื้อดื้อดื้อมาแล้วพี่แดงมาแล้ว
แล้วรู้จักเลย
ก็คลิปแรกนะฮะ EP 1เนาะเขาลงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับยังไงก็ลองไปดูนะฮะแล้วก็ลองดูซิว่าที่เราพูดไปมันมีเขาไหม มันรู้สึกเหมือนกันไหมว่าแบบเฮ้ยอย่าแกล้งกันนะอะไรอย่างงี้ก็ยังไงฝากไปดูกันด้วยนะคะเราใกล้กันเกินไปปะ
กลัว
ยังไงช่วงนี้ไม่ได้เด้อเราใกล้กันไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าเรามี
มีอะไร
มี
มีอะไร
เรามีลูกค้า
คือต้องบอกว่าเปิด EP 1มาแบบปังมากเพราะว่า
ตั้งแต่ EP แรก
เพราะว่าเรามีอะไรทุกคนพร้อมกันพร้อมไหม
พร้อม
ต้องนับยังไงวะ
เอาให้ฉันให้ลูกค้ารักลูกค้าหลง
ใช่ไปเพราะเรามีนี่ นี่ นี่ เพราะว่าเรามีสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะนี่เลยน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับยังไงใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปได้เลยที่นี่เลยข้างล่างนี่เลยตืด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 ใครตัดต่อด้วยดูด้วยนะตืดตืดนี่นะ ลูกค้านะฮะก็ใจดีมากเลยนะครับ EP แรกก็เป็นสปอนเซอร์แล้วนะครับผมยังไงนะครับใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์เราแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะ เราก็สัญญาว่าเราจะทำให้แบบเต็มที่เลยใช้ก่อนแป๊บนึงนะโทษที
ขอโทษค่ะ
นี่มีกลิ่นด้วยนะนี่มีกลิ่นหอมด้วยนะ
หอ
มมาก
อันนี้หอมหอมอันนี้แบบไม่แกงแล้วนะขอหอมจริงทุกคน
เป็นกลิ่น English Pear นะคะ
อุ้ยแล้วเรามีอะไรหรือเปล่า มีแจกหรือเปล่าสปอนเซอร์เราใจดีมีแจกจ้ากติกาง่ายมากนะครับทุกคนเพียงแค่ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe คลิปนี้นะครับผมกด subscribe ช่องเราก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้มานะคะว่าแบบทำตามกติกาแล้วนะคะแล้วก็พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าคุณเห็นด้วยกับพวกเราหรือเปล่ากับที่พวกเรา react ไปนะครับผมใครที่แบบอ่านแล้วแบบเฮ้ย โดนใจ เราก็จะไปแจกที่ไหนนะ
แจกที่เพจ
เพจอะไรจ๊ะ
เพจเปิดกล่องนะคะก็คือมีประกาศรายชื่อที่เพจ Facebook IG และ Twitter
ก็ยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเราจะประกาศวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับ
ก่อนหนังออกแน่นอน
ใช่รับรองได้เลยว่าแบบคุณจะฟินแบบโชคดีว่ะอะไรเงี้ยก่อนหนังออก แล้วก็นะฮะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นช่องเปิดใหม่เนี่ยแต่ว่าเราก็มีใจที่เต็มเปี่ยมมากเราตั้งใจมากตั้งใจตัดต่อมากตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่พูดเราไม่พูดเพราะทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ยจริงจังเหรอทำขนาดนี้เลยอะไรอย่างนี้ก็ยังไงฝากด้วยนะครับงั้นวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนบ๊ายบา ย อย่าลืมนะทุกคน นี่อย่าลืม บ๊ายบาย ยิ้มยิ้มทิพย์ยิ้มทิพย์เออเดินไปปิดกล้อง ทุกคน คือตอนเนี้ย แมวอยู่ตรงนู้นคือเราจะถ่ายยังไงดีมีคนมีกล้องไหมถ่ายให้เห็นทุกคนคือแมวแต่ไม่เป็นไรเราพูดได้เรา The show must go on ที่เฮ้ยเมื่อกี้นี่คือการเฮ้ยนะ ไอ้ สับจะโคลงมาจะโคลงมา